สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ เรามาตามหาเจ้าของแปลงนาอีกแล้วตามหาอีกแล้วนะคะเขาใช้นุชฟอร์ไลฟ์เราบอกว่าสุดยอดนะคะ แต่ว่าอันนี้ห้างนาเขาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ไม่รู้เขาอยู่ข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวลองปีนขึ้นไปเคาะดูก่อนนะคะ ว่าอยู่หรือเปล่านะคะโอ้โห ห้างนา อุ้ยอยู่เหรออ้าว เขาอยู่นู่นนะคะท่านผู้ชมโอ้ตายแล้วมาปีนห้างเขาซะแล้ว เรามาเจอเจ้าของนาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอแต่ข้าวนะคะ แต่ว่าพันธุ์อะไรเราก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงนาแปลงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีค่ะ
ยนั่งพับเพียบเรียบร้อยเลยนะคะ ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อนาวิรัตครับ นาวิรัต
นาวิรัตนะคะ
ครับ
อยู่ที่ไหนอะคะ
นี่อยู่ตำบลดงเสลือง
ดงเสลือง
อำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรครับ
โอ้โหพิจิตรอีกแล้ว
เราผ่านไปผ่านมานครสวรรค์พิษโลก เจอดงเสือเหลืองวันนี้ได้มาแล้วเนาะ
ตา งอดงเสือเหลืองนะคะ
ครับ
อันนี้ พ่อวิรัตคะต้องถามว่าพันธุ์ข้าวพันธุ์อะไรคะเนี่ย
อันนี้ข้าวพันธุ์พิษณุโลก2ครับ
พิโลกสอง
ครับ
พิจิตรเขาทำพิโลกสองด้วย <laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างคะพ่อใช้ยังไงบ้างเนี่ย
ครับ ใช้สูตรหนึ่งก่อน
ค่ะ
ใช้สูตรหนึ่งตอนข้าวได้ประมาณ15 วันนะครับ
15 วัน
ครับ
ผสมน้ำเท่าไหร่ยังไงคะ
ผสมน้ำสูตรหนึ่งผมใช้5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะถ้า50 ซีซีก็200
แล้ว
ลิตร
อ๋อ
นะ
ค่ะแล้วใช้แต่สูตรหนึ่งอย่างเดียวเหรอคะพ่อ
นี่ก็ ครับตอนแรกอะตอนแรกเลยก็ตอนข้าวเล็กนะ
ตอนแรกเลย ค่ะ
ตอนนี้ก็ พอข้าวได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนครึ่ง
ค่ะ
ก็ใช้สูตรหนึ่งอีก
ใช้สูตรหนึ่งอีก
ใช้ อีกพอข้าวได้2 เดือน ก็ใช้สูตรสอง
สูตรสอง
ครับ
ค่ะ
เนี่ยใช้สูตรสอง ใช้สูตรสอง
และไอ้ที่กอดไว้คืออะไรแล้วเนาะ
ไอ้นี่
โอ้มันเยอะเหลือเกินเนาะ
เยอะเหลือเกิน
อันนี้ไอ้
คลุกปุ๋ย
คลุกปุ๋ยตอนได้ข้าวได้เดือนหนึ่งผมก็ใช้คลุกปุ๋ยใช้คลุกปุ๋ยผสมปุ๋ยหว่าน
ผสมปุ๋ย อืม
นี่นะในเดือนหนึ่ง
กระปุกหนึ่งผสมเท่าไหร่คะน่ะ
ก็กระปุกหนึ่งก็ปุ๋ยได้ผสมได้50 กิโลครับ
50 โล อืม
แล้วผมก็ใช้ไปไล่
แล้วเคียร่าพ่อใช้ตอนไหนแล้วคะพ่อ
เคียร่านี่ใช้ตอนข้าวตั้งท้องครับ
อ๋อตอนตั้งท้องผสมกับสูตรสองเลย
ครับ
โอ
พอข้าว้ได้สัก2 เดือนครึ่งใกล้ๆแต่งตัว จะออกจะตั้งท้องนะผมก็ใช้สูตรสอง
อืม ค่ะ
ก็ใช้5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรก็คือ50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรครับกับผสมกับเคียร่าเนี่ย
200 ลิตร โอ้โหเคียร่า
เคียร่านี่ก็ใช้ ใช้เหมือนกันคือ
ใช้เหมือนกันเลย
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
50 ซีซีต่อน้ำ
น้ำ 200 ลิตร
200 ลิตร
โอ้โห
นี่ก็ใช้สูตร
ละเอียดยิบนะคะ แล้วผลมันออกมาเป็นยังไงบ้างคะพ่อ
ก็เนี่ยก็เห็นเนี่ยนะข้าวต้นแข็งดี
อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะโอ้โหต้นแข็งดี
ข้าวต้นแข็งไม่ล้ม
ของคนอื่นเขาล้มกันหมดเลย
ครับของเขาล้ม
เพราะมันเจออะไรคะพ่อ เจอลมเจอพายุใช่ไหมได้ข่าวว่าฝนตกหนักมากเลย
ก็ ครับ ฝนตกหนักฝนตกหนัก
แล้วพอใช้นุชฟอร์ไลฟ์ของเราต้นมันเก่งเหรอคะ
ตัวมันแก่งนะแข็ง
แล้วเม็ดข้าวรวงข้าวอะไรต่างๆเป็นไงคะพ่อ
รวงข้าวแข็งนะต้นข้าวก็แกร่งดี
โอ้แก่งดี
แกร่งดีครับ
ดูเม็ดสีนะคะดูโอ้โห
ครับเนี่ย
แล้วพ่อต้องถามว่าแต่ก่อนเนี้ยที่พ่อทำข้าวมาเนี่ยเคยได้สวยแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคย
รวงข้าวอะไรต่างๆต้นข้าวต่างๆจริงเหรอ
ไม่สวยอย่างนี้ ครับ ก่อนนี้เชื้อรามั่งเป็นต้นเป็นหนอนม้วนใบอะไรโรคระบาดรบกวนมากเชื้อรา
อืม อืม แล้วพอมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วมันเป็นไงมั่ง
ไม่รู้สึกว่าไม่มีโรครบกวนนะ
โอ้โห
ประหยัดยาฆ่าแมลง
ประหยัดยาฆ่าแมลงก็ใช้บ้างฆ่าแมลงก็ใช้เล็กน้อย
เออ โอ้โห
ผสมไป
แล้ว
เราใช้อย่างเดียว
ใครมาแนะนำพ่อล่ะคะ
ก็นั่นแหละ ป้าสมคิดนั่นแหละป้าสมคิดที่อยู่ประเทศนอกนะ
โอ้โห นอร์เวย์
นอร์เวย์
ตายแล้วตัวอยู่นอร์เวย์นั่นนะคะแต่มาแนะนำอยู่ที่พิจิตรเนี่ยนะโอ้โหใช้ได้เลยไหมตอนแรกเชื่อไหมพ่อ
ครับ ครับ ครับได้ใช้ได้ ตอนแรกก็ไม่เชื่อผมก็ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆเหมือนกันนะเนาะก็เลย
อืม แล้วทำยังไงถึงมาลองใช้ได้แล้วเนี่ย
ก็ลองใช้ดูไงก็ไหน
ลอง อยากกัน
ก็ ญาติกันก็เลยลองใช้ดูนะก็ลองใช้ดู
เฮ้ยยังไงมันไม่มาหลอกเราเนาะ แล้วพอลองแล้วเป็นไง
มันได้ผลดูแล้วมันได้ผลก็
มันได้ผลปลื้มเลยใช่ไหมพ่อ้
ปลื ม
โอ้โหได้ข่าวว่าพี่สมคิดโทรมา
ดูแล้วมัน โอ้มาเรื่อยโทรมาเรื่อยโทรมาถามว่าเป็นยังไงมั่งอะไรยังไงบอก
ตลอดเลย ถามว่าเป็นยังไง
ติดตามผลงาน
อืม
ข้าวดีเราติดตามผลงานดี
โอ้เพราะว่าแกโทรมาบอกโอ้โหญาติพี่น้องบอกปลื้ม
เนี่ยก็ดี ครับ
ตอนนี้โอ้โหทั่ว ตรงเนี้ยกระชอนเลย
ครับดังเนี่ยเขามาติดต่อกันหลายเจ้าหลาย
ดังเลย โอ
ติดต่อขอซื้อ้เลยเหรอ
รายหลาย ขอซื้อ
ขอซื้อเลย
โอ้โห
กันไป
โอ้โหสุดยอดเลยนะนุชฟอร์ไลท์เนี่ยแล้วพ่อประทับใจไหมเนี่ย
นี่เขา ครับ ก็ประทับใจครับประทับใจ
เห็นข้าวอย่างนี้เนาะ แล้วมันช่วยเราอะไรได้บ้างเนี่ย
ก็ช่วยประหยัดนะประหยัดปุ๋ยอย่างปุ๋ยเนี่ยผมเคยอย่างก็10 ไร่ผมเคยใช้8 ลูกถึง10 ลูกก็เหลือ5
ค่ะ
ลูก4 ลูกเอง
เออประหยัด
ครึ่งต่อครึ่งอ่ะประตัดครึ่งเลย เนี่ย
ลดต้นทุนไปครึ่งหนึ่ง
ผมลดครึ่งต่อครึ่งเลยละ
ดีเนาะพ่อเนาะมันช่วยให้เราลดต้นทุนแล้วถามว่าพ่อฉีดเนี่ยพ่อปลอดภัยไหม
ครับครับ แล้วมันไม่ ปลอดภัยแล้วไม่กลิ่นไม่มีเหมือน มันรักษาสิ่งแวดล้อมอะนะมันไม่เหมือนไม่มีกลิ่นมีไออะไรมากมาย
มันดีต่อตัวเราเองด้วยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ ครับ
สุขภาพเราเองด้วยนะคะ
ครับ
ก็อยากให้พ่อบอกกับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะคือเนี่ยเชิญชวนท่านผู้ชมให้มาหันมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์นะคะเป็นคือมันช่วยให้เราปลอดภัยด้วย
ครับ ครับ ครับคือปลอดภัยแล้วมันประหยัดแล้วมันได้ผลดีนะ
นะคะ มันได้ผล
ครับมันได้ผลจริง แล้วมันประหยัดด้วย
อืม
ครับเนี่ย
สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดครับ
โอ้โหจากคนที่ไม่เชื่อ
ครับ
ง่ายๆนะคะ
ครับ
เป็นการที่แบบว่าฉันไม่เชื่อ แต่ว่าด้วยความว่า อ่ะลองใช้ดูแต่พอลองใช้แล้วสุดยอดเลยโอ้โหยิ้ม
ครับลองใช้ดู สุดยอดสุดยอดนะเนี่ย
ปัน <laughs> นะคะโอ้โห
ผมมามองดู มัน
มัน
ไม่เหมือนที่เราแล้วมาเนาะมันดีขึ้นเยอะเลย
โอ้ พ่อทำนามากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็เป็น10 ปีเนาะ10 ปีมันก็ไม่เคยอย่างนี้ทีอ่ะโอ้โหจะ
โอ้ โห
เป็นโรคเป็นภัยเป็นอะไรต้นไม่แข็งมั่งรวงก็ไม่ค่อยแก่งค่อยอะไรเนาะนี่มาลองมาใช้นี่โอ้โหมันแกร่ง
โอ้โหดูสิเนี่ย
เม็ดแห้ง
รวงข้าว
เม็ดแห้ง
แกงใส
เม็ดแก่ง
แกร่งแจ่มดี
เม็ดแจ่ม
อย่างนี้
เนี่ยที่เขาใช้กันโอ้โหเขาได้ดีกันนะ
เลยเนาะ
โอ้โห
ได้ดีเกือบไร่ละเกียนนะไร่ละเกียน
ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ของเราเนี่ยนะ
นะครับ
บางที่ได้ไร่ละเกียนกว่าเนาะ
โอ้โห
อ้าวครับ
โอ้โหจากใจท่าน
ครับ
เกษตรกรนะคะที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์กับมือตัวเองเลยใช่ไหมพ่อ
ครับครับใช้
ฉีดเอง
ฉีดเองฉีดเอง
ดูแลเอง
ครับ
โอ้โห จะเชื่อหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมถ้าไม่เชื่อนะคะทำยังไงคะ
ครับ
ต้องลองใช้
เอ้
ต้องลองใช้
ดู
ยต้องลองแล้วพยานเป็นยังไงมาเห็นข้าว
ต้องลองใช้ อืม
ค่ะ
เขาเนี่ย
วันนี้มาเห็นก็โหปลื้มสุดๆเลยเนาะ
โอ้โห ปลื้ม
ครับ
โหนั่งพับเพียบเรียบร้อยเลยดู
ว่าพี่น้องเกษตร
ครับ
สิเนาะ
<laughs> พี่น้องจะได้รับทรัพย์เพิ่มค่ะ
รับทรัพย์เพิ่มลดต้นทุน
ครับ
ประหยัดลดต้นทุน
เนาะ
ลด
ค่ะ
โอ้โ
ต้นทุน
แล้วก็ปลอดภัยเนาะ
ห
ครับปลอดภัยปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษสุขภาพจะได้แข็งแรงเนาะ
ครับครับ
พี่น้องคนไทยเราจะได้ร่ำรวยกันสักที
เขาจะหาซื้อนุชฟอร์ไลฟ์ได้ยังไงเนี่ยทำไงดี
โอ้ติดต่อตามเบอร์ที่
ด้านล่างเลย
ด้านล่างนี้เลยค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นดงเสือเหลืองมาเลยบ้านพี่สมคิดถาวร
ครับ นะ ครับ
โอ้โห ตั้งอยู่ที่ดงเสือเหลือง
ครับครับ
บอกเบอร์โทรหน่อยค่ะ
คือรัฐก็ 084-334-1206ครับ
ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะพ่อ
เนี่ย ครับ 084-334-1206 ครับ
ได้ยินชัดแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ทันด้านล่างเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ด้านล่างเลย
เบอร์ด้านล่างโทรมาเลยนะคะหรือว่าจะมาหาที่นี่ก็ได้
ครับ ได้ครับ
ดงเสือเหลืองมาหาตาวิรัตบอกงี้นะคะนุชฟอร์ไลฟ์ของเรานะคะมีแต่สิ่งที่ดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมนะคะนั่งดูแล้วนะคะลองเอาไปใช้นะคะถึงจะรู้ว่าดีจริงๆนะคะ
ครับ ครับ เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม